What is it?
เพื่อสมบัติ
That's fucking gold.
เขาจึงทำทุกอย่าง แต่ธรรมชาติย่อมหาทางเอาคืนได้เสมอ
You think you can come out here and take what isn't yours?
It's mine!
Gold ทองกู ภาพยนตร์แอคชั่นเขย่าวขวัญที่มีพื้นหลังเป็นโลกดิสโทเปียอันไกล เมื่อเวอร์จิล นักเดินทางผู้สันโดษต้องเดินทางไปยังทะเลทรายอันห่างไกล พร้อมกับคนในท้องที่อย่างคีธและบังเอิญพบก้อนทองคำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
Come here! Look at this! We just found a pile of gold!
ทั้งคู่จึงร่วมวางแผนสกัดทอง โดยคนหนึ่งต้องเดินทางหาอุปกรณ์ที่จำเป็น ส่วนอีกคนต้องอยู่เฝ้าไม่ให้ใครมาช่วงชิง
I think I'll stay with the gold.
เวอร์จิลต้องเผชิญกับสภาพอากาศไร้ปราณี ฝูงหมาป่าสุดดุร้าย และคนแปลกหน้าที่พร้อมฉกทองไปได้ทุกเมื่อ
I think you're hiding something.
You need to leave.
ณใจกลางทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา โดยที่ไม่รู้เลยว่าคีธจะกลับมารับเขาหรือไม่
Where are you?
I'm close. Going as fast as I can.
Gold ถูกบอกเล่าผ่านวิสัยทัศน์สุดดิบของแอนโทนี เฮย์สนักแสดงมากพรสวรรค์ขวัญใจชาวออสซี่ จากหนังอาชญากรรมปั่นประสาท Animal Kingdom
And you've done some bad things, sweetie.
ตลอดอาชีพนักแสดงกว่า สามสิบห้า ปี เขาผ่านผลงานมาแล้วทุกรูปแบบ จนเพื่อนนักแสดงคนสนิทอย่างโจเอเจอร์ตันถึงกับให้ฉายาเขาว่า ราชันแห่งหนังเวสเทิร์น หลังห่างหายจากเก้าอี้ผู้กำกับไปนาน เขาก็หวนกลับมาสานฝันอีกครั้ง ร่วมมือเขียนบทกับภรรยาสุดที่รัก อย่างพอลลี่สมิธอดีต costume designer จาก The Knowing ก่อนที่เขาจะออกเบื้องหน้า ประกบคู่กับนักแสดงยอดเสน่ห์ Zac Efron ลอกคราบหนุ่มหล่อขยุ่มใจใน High School Musical มาโอบรับแสงแดดอันแผดเผา กลางทะเลทรายของทวีปออสเตรเลีย ในเรื่องนี้เขาแทบไม่มีบทสนทนา โชว์ทักษะการแสดงล้วนๆ เน้นสื่อสารด้วยสีหน้าและภาษากาย ลับเหลี่ยมกับคนที่รู้จักได้ไม่นาน และต้องพบกับการตัดสินใจอันยากยิ่ง
I think I can handle it.
It ain't no fucking joke out here.
ผู้กำกับแอนโทนีได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า โกเปรียบได้กับนิทานสอนใจ เมื่อโลกแห่งวัตถุนิยมทำให้ความโลภเข้าครอบงำคน จนทำให้สูญเสียความเป็นมนุษย์ โดยจะถ่ายทอดผ่านความรู้สึกไม่มั่นคง และการทรยศหักหลัง มันไม่ใช่แค่หนังเอาตัวรอด แต่ยังพร้อมปั่นประสาท โดยใช้ความแร้นแค้นของทะเลทราย ปอกเปลือกจิตใจคนทีละน้อย จนเหลือแต่เพียงสันดานดิบ ที่มักเผยมาในจังหวะคับขันของชีวิต ให้กลิ่นอายคล้ายหนังดิสโทเปียเรื่องเยี่ยมของผู้กำกับเดวิดไมเคิลอย่าง The Rover
There's no harm God wants to see me come to.
God feels nothing for you. The only thing that means anything right now is that I'm here.
การถ่ายทำในช่วงโควิด สิบเก้า จัดว่าเป็นความท้าทายอันใหญ่หลวง แต่ก็ไม่เท่ากับขั้นสุดของความหฤโหด อย่างภูมิอากาศในออสเตรเลียทางใต้ ทีมงานต้องรับมือกับความร้อนประหลอดแตก บางคนถึงกับเป็น heat stroke อุปกรณ์ถ่ายทำละลาย หรือแม้แต่อยู่ท่ามกลางพายุทรายจริงๆ ที่รอสเจียดีนาผู้กำกับภาพจาก The Dressmaker พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ลงทุนถือกล้องฝ่าพายุ เพื่อไปเก็บภาพสุดวิจิตรแบบที่ไม่มีเรื่องไหนเคยทำ
Out here, things start to get real strange, strange, strange.
Gold ทองกู ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ถ้าคุณเจอทองกลางทะเลทราย คุณจะทำอะไรก่อนเป็นอย่างแรก ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just Do It พิมพ์ Just และ It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย